จ้าพี่น้อง จะมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะอันนี้นะ จะถาม อันน่ะเบิ่งแด้อันนี้นะยามเกี่ยวข้าว ฝนพะตกห้ำ ได้ฮุบฟ้อนน่ะนะ ฟาดก็ฟาดทั้งฟาดก็จนแล่นยัดกระสอบ บัดนี้อันมัดมีท่านได้แล้วก็ได้ ฮุบหึนคันหน้าอี บัดอันเกี่ยวก็ยังไม่ได้ในหมดพี่น้องน่ะ อันเกี่ยวมันก็ยัง บัดนี้พี่น้องได้ยินอยู่บ่เสียง เสียงเครื่องสูบน้ำดังอยู่ปึ๊ดๆอยู่นะ จะถามพี่น้องว่า ย่ามย่ามเกี่ยวพอได้สูบน้ำออก บัดย่ามดำก็ได้สูบน้ำสื่อไม่ได้น้ำดำบัดนี้จะถามพี่น้องว่าความยุติธรรมนะมันอยู่มองเลอ จะหูจักอยู่มันเริ่มมีได้ความยุติธรรม สัมพ่อแล้วบ้านเมืองมันยังเป็นแนวนี้เนาะพี่น้อง ยายเลยอุกอังอยู่ อุกอังฟ้าฝนก็เริ่มเป็นแนวนี้ยามเกี่ยวเข้าเป็นยามฝน อุกอังเด้เนาะพี่น้องเนาะ จ้า